D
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 Let's Design แอบบอกให้ออกแบบ
Let's Design แอบบอกให้ออกแบบ
D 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 D.
ร้านพร้อมเปิดหรือยังคุณผู้จัดการ
พร้อมแล้วค่ะเท่าแก่
ดีมาก โอ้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 ลูกค้ามาแล้วลูกค้ามาแล้ว
ลูกค้าสั่งเป็นอาหารญี่ปุ่นค่ะเท่าแก่จัดโต๊ะให้ลูกค้าแบบไหนดีคะ โต๊ะอาหารแบบที่หนึ่งแบบที่สองหรือแบบที่สามดีคะ
ยังตัดสินใจไม่ถูก งั้นลองเอาแบบที่หนึ่งก่อนก็แล้วกัน
ได้ค่ะแบบที่หนึ่งโต๊ะสี่เหลี่ยมค่ะ
เป็นยังไงบ้างล่ะ work ไหม
เกิดปัญหาค่ะเถ้าแก่ ลูกค้ามาคนเดียวไม่รู้จักกัน ก็เลยไม่ยอมนั่งด้วยกันทำให้คนอื่นๆต้องรอโต๊ะนานมากเลยกว่าจะได้กิน
ลองเปลี่ยนเป็นโต๊ะอาหารแบบที่สองดีกว่า
ได้ค่ะ แบบที่สองโต๊ะกลมขนาดใหญ่ค่ะ
แบบนี้ถึงไม่รู้จักกันก็นั่งห่างๆกระจายกันได้
มีฐานหมุนอาหารตรงกลางด้วยนะคะ แย่แล้วค่ะ เกิดปัญหาแล้ว เถ้าแก่ลูกค้าแย่งอาหารที่อยู่บนฐานหมุนกันซะแล้วค่ะ ตอนนี้สับสนไปหมดแล้ว อาหารใครเป็นอาหารใครก็ไม่รู้มั่วไปหมดเลยค่ะ
ลองเปลี่ยนเป็นโต๊ะอาหารแบบที่สามดีกว่า
ได้เลยค่ะ แบบที่สามโต๊ะอาหารแบบเคาน์เตอร์ทรงยาว
จะ work ไหมแบบนี้
แบบนี้ work เลยค่ะเถ้าแก่ ลูกค้านั่งอย่างเป็นระเบียบใช้พื้นที่ได้คุ้มค่าค่ะ
จริงด้วย ดูนั่นสิ กินเสร็จก็สามารถลุกให้คนอื่นๆนั่งต่อไปได้ทันที
ยอดเยี่ยมไปเลยค่ะเถ้าแก่
ดีจริงๆ ร้านพร้อมเปิดแล้วหรือยังคุณผู้จัดการ
พร้อมแล้วค่ะเถ้าแก่
ดีมาก โอ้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 ลูกค้ามาแล้วลูกค้ามาแล้ว
วันนี้ลูกค้ามากันเป็นครอบครัวค่ะ สั่งอาหารไทยเป็นกับข้าวค่ะ โต๊ะอาหารแบบที่หนึ่งแบบที่สองหรือแบบที่สามดีคะ
เอาแบบครั้งก่อนเลย
ได้ค่ะ แบบที่สามโต๊ะเคาน์เตอร์แบบยาวค่ะ
work เหมือนเดิมไหม
เกิดปัญหาค่ะเถ้าแก่
ปัญหาอะไรอย่างนั้นเหรอ
ลูกค้านั่งแบบนี้คุยกันลำบากนะคะเถ้าแก่
จริงด้วย เพราะว่านั่งหันหน้าไปทางเดียวกันหมดเลยนี่นา
ตักแบ่งอาหารก็ลำบากด้วยค่ะ แบบนี้แย่แน่ๆเลยค่ะ ลูกค้าไม่พอใจแน่ๆค่ะเถ้าแก่
ลองเปลี่ยนเป็นโต๊ะอาหารแบบที่สองดีกว่า
ได้ค่ะ แบบที่สองโต๊ะกลมขนาดใหญ่ค่ะ
แบบนี้นั่งหันหน้าหากันก็คุยกันได้ง่ายแล้วสินะ
ใช่ค่ะ แต่ว่าดูสิคะเถ้าแก่ ที่นั่งยังเหลือหลายที่เลยนะคะ
โต๊ะนี้มีขนาดใหญ่เกินไปสำหรับการนั่งรับประทานอาหาร3คนละสินะ ลองเปลี่ยนเป็นโต๊ะอาหารแบบที่หนึ่งดีกว่า
ได้เลยค่ะ แบบที่หนึ่งโต๊ะแบบสี่เหลี่ยม ขนาดของโต๊ะช่างพอดิบพอดีกับจำนวนลูกค้าเลยค่ะ
ดูนั่นสิ ทุกคนสามารถตักกับข้าวทั้งหมดได้เองสบายๆเลย
แบบนี้ลูกค้าพึงพอใจอย่างมากยอดเยี่ยมไปเลยค่ะเถ้าแก่
<laughs> ร้านพร้อมเปิดหรือยังคุณผู้จัดการ
พร้อมแล้วค่ะเท่าแก่
ดีมาก โอ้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 ลูกค้ามาแล้วลูกค้ามาแล้ว
ลูกค้ามาเป็นครอบครัวสั่งเป็นอาหารจีนประเภทติ่มซำค่ะเท่าแก่จัดโต๊ะให้ลูกค้าแบบไหนดีคะโต๊ะอาหารแบบที่1แบบที่2หรือแบบที่3ดีคะ
มาเป็นครอบครัวงั้นจัดโต๊ะเหมือนครั้งที่แล้วก่อนก็แล้วกัน
ได้ค่ะแบบที่1โต๊ะสี่เหลี่ยมค่ะ
Work ไหม
เกิดปัญหาค่ะเท่าแก่
เกิดอะไรขึ้นล่ะ
โต๊ะเล็กเกินไปค่ะเท่าแก่ลูกค้ามากันเป็นครอบครัวใหญ่นั่งเบียดมากเลยค่ะ
ลองเปลี่ยนเป็นโต๊ะอาหารแบบที่3ดีกว่า
ได้ค่ะแบบที่3โต๊ะเคาน์เตอร์ยาว
เป็นยังไงบ้างล่ะ work ไหม
แย่แล้วค่ะเกิดปัญหาแล้วค่ะเท่าแก่ ลูกค้าพูดคุยกันไม่สะดวกอุตส่าห์มาด้วยกันแต่กลับต้องมานั่งแยกกันแบบนี้ลำบากมากเลยค่ะดูจะเริ่มไม่พอใจเอามากๆเลย
ลองเปลี่ยนเป็นโต๊ะอาหารแบบที่2ดีกว่า
ได้เลยค่ะแบบที่2โต๊ะอาหารแบบทรงกลมขนาดใหญ่
แบบนี้ต้อง work แน่นอน
ครั้งนี้เลือกได้ดีค่ะเท่าแก่เพราะโต๊ะแบบนี้มีถาดหมุนจึงเหมาะสมกับเมนูอาหารติ่มซำมากๆค่ะขนาดโต๊ะกำลังพอดีกับครอบครัวขนาดใหญ่ด้วยนะคะนั่งสบายคุยกันได้สะดวกด้วยค่ะเยี่ยมไปเลยค่ะเท่าแก่
<laughs> ดีจริงๆดีจริงๆ
ผมอยากดีไซน์โต๊ะโต๊ะหนึ่งที่อยากจะให้มันอยู่กลางบ้านจริงๆอยากจะให้มันดูมีชีวิตจริงๆที่พ่อแม่ลูกสามารถที่จะนั่งกินข้าวกันได้อย่างมีความสุข นอกจากในเรื่องของการดีไซน์โต๊ะแล้ว อีกสิ่งหนึ่งที่ค่อนข้างสำคัญ และคุณพ่อคุณแม่มักจะลืมไป ก็คือความสูงของโต๊ะกินข้าว การเลือกไม้ที่ใช้ในการทำโต๊ะเป็นส่วนหนึ่งที่สำคัญของการออกแบบ เพราะไม้แต่ละชนิดมีลายจำเพาะที่ไม่เหมือนกัน การคัดสรรลายไม้ให้ออกมาใกล้เคียงธรรมชาติมากที่สุดเป็นสิ่งที่เราให้ความสำคัญ สิ่งที่เห็นกับสิ่งที่เป็นบางทีมันก็อาจจะไม่ใช่สิ่งเดียวกันครับ ขั้นตอนในการเปิดเนื้อไม้เนี่ยมันจะทำให้เราเห็นสิ่งที่อยู่ข้างในจริงๆมันก็อาจจะเป็นสิ่งที่เราหลายคนไม่เคยคิดว่ามันจะอยู่อย่างนั้น การทำโต๊ะกินข้าวใหญ่ๆนั่งได้หลายๆคนไม่ได้จำเป็นจะต้องตัดต้นไม้ต้นใหญ่ๆเสมอไป แต่เราใช้กระบวนการการออกแบบคำนวณตัดต่อเพื่อที่จะสร้างสรรค์โต๊ะกินข้าวใหญ่ๆออกมาได้เหมือนกัน กระบวนการการเตรียมไม้ขั้นสุดท้ายครับมันจะต้องผ่านการขัด เคลือบอีกประมาณ 7-8 รอบด้วยกันก่อนที่จะออกมาเป็นโต๊ะกินข้าวที่ใช้งานได้จริงๆ โต๊ะกินข้าวไม่ใช่สิ่งที่เราใช้เพื่อกินข้าวอย่างเดียว แต่เป็นสิ่งที่เราไว้ใช้ในการสร้างเวลาดีๆร่วมกัน
สีม่วง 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 สีม่วงตรงข้ามกับสีเหลือง สีส้ม สีส้ม สีส้มตรงข้ามกับสีฟ้า สีเขียว สีเขียว สีเขียวตรงข้ามกับสีแดง สีแดงตรงข้ามกับสีอะไร สีเขียว แดงเขียว สีเหลืองตรงข้ามกับสีอะไร สีเหลืองตรงข้ามกับสีอะไร สีม่วง
สวัสดีค่ะ หนูชื่อวุ้น อายุ 11 ปีค่ะ โต๊ะที่บ้านของวุ้นจะมีลักษณะคล้ายๆโต๊ะร่วมกับชั้นวางของค่ะ ทำมาจากไม้ ขาของโต๊ะทำมาจากเหล็กสีขาว ยาวเชื่อมกันกับฝั่งตรงข้าม ขาของโต๊ะที่เชื่อมกับชั้นวางของจะมีสี่ขา เพื่อรองรับน้ำหนักของชั้นวางของอีกทีนึงค่ะ โต๊ะนี้วุ้นจะใช้ทำหลายอย่างเลยค่ะ เป็นโต๊ะอเนกประสงค์ตัวโปรดของวุ้นเลยค่ะเพื่อนๆ ไม่ว่าจะทำการบ้าน อ่านหนังสือ วาดรูป DIY ของเล่น และก็กินข้าวกินขนมค่ะ เสร็จแล้วค่ะ โต๊ะที่บ้านของวุ้น สวยไหมคะเพื่อนๆ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อไอริสนะคะ วันนี้หนูจะมาวาดรูปโต๊ะกินข้าวนั่นเองค่ะ โต๊ะกินข้าวที่บ้านของหนูทำมาจากไม้สีเข้ม มีรูปร่างคล้ายกับรูปทรงแปดเหลี่ยม แต่ไม่มีเหลี่ยมค่ะ เพราะจุดตัดกันจะโค้งมน มองไกลๆ จะคล้ายดอกไม้ค่ะเพื่อนๆ หน้าโต๊ะจะมีแผ่นรองสีขาว ขาโต๊ะก็ทำมาจากไม้ แต่จะไม่ตรงดิ่งลงมาเหมือนโต๊ะทั่วไป แต่จะมีขาหลักท่อนใหญ่กว่าเพื่อนค้ำไว้ แล้วขาค่อยแยกออกมาค่ะ และก็มีเก้าอี้พนักพิงเข้ากับโต๊ะด้วยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ โต๊ะกินข้าวของหนู
สวัสดีค่ะ หนูชื่อนางไปซอค่ะ โต๊ะเขียนหนังสือของหนูมีลักษณะเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสค่ะ ทำมาจากไม้ ส่วนขาจะทำมาจากพลาสติกค่ะ ขาโต๊ะจะมีลักษณะสั้นพอเหมาะสำหรับพับเก็บได้ค่ะ เลยทำให้โต๊ะเขียนหนังสือของหนูไม่ต้องมีเก้าอี้นั่งก็ได้ สามารถนั่งพื้นได้เลยค่ะ หรือที่เรารู้จักกันในชื่อโต๊ะญี่ปุ่นนั่นเอง ค่ะผลงานของหนู
สวัสดีค่ะ ชื่อเยลลี่นะคะ วันนี้จะมาวาดรูปค่ะ
ที่บ้านของหนูมีโต๊ะหนึ่งตัว ที่ใหญ่มาก มีรูปร่างเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้า มีที่นั่งได้ทั้งหมด4 คน โต๊ะสูงพอที่หนูและพ่อแม่จะยืนทำกิจกรรมได้สะดวกค่ะ และมีเก้าอี้4 ตัวเบาะรองนุ่ม และมีที่พนักพิงสำหรับเอนหลังด้วยค่ะ มีทั้งโต๊ะทั้งเก้าอี้ที่ทำมาจากไม้และมีสีขาวเข้ากันสุดๆเลยค่ะ โต๊ะนี้มีไว้สำหรับนั่งกินข้าวพูดคุยและทำการบ้านค่ะ
เสร็จแล้วค่ะทุกคน นี่คือโต๊ะของที่บ้านน้องเยลลี่เองนะคะ ใช้ทำกิจกรรมกับครอบครัว แต่ตอนนี้เยลลี่ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อโมเดมค่ะ โต๊ะกินข้าวของน้องโมเดมทำมาจากอลูมิเนียมเป็นรูปทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้า ขนาดใหญ่ไม่มาก แต่ก็นั่งได้ถึง 4 คนเลยล่ะค่ะ ขาโต๊ะก็ทำมาจากอลูมิเนียมเหมือนกันค่ะ เป็นรูปทรงสี่เหลี่ยม มีตัวเชื่อมเพื่อจะทำให้โต๊ะเนี่ยค่ะ สามารถพับเก็บหรือเคลื่อนย้ายไปสถานที่ต่างๆได้ด้วยนะคะ เสร็จแล้วค่ะ ผลง การออกแบบโต๊ะกินข้าวของน้องแมลง
ว้าวว้าวว้าวผลงานของเด็กๆน่ารักทุกชิ้นเลย เด็กๆที่อยากร่วมสนุกสร้างสรรค์ผลงานไปกับรายการ Let's Design แอบบอกให้ออกแบบ สามารถติดตามรายละเอียดและข่าวสารได้ที่ Facebook Let's Design แอบบอกให้ออกแบบ และ Facebook ThaiPBS Kids มาเติมพลังสร้างสรรค์ด้วยกันนะ Let's Design แอบบอกให้ออกแบบ
D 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 D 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 D.